โอเคครับ ก็สวัสดีกับเพื่อนๆ ชาวเกม Lost of Hero ทุกคนนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่ม กาชาหาอุปกรณ์ ของสายสไตรเกอร์กันนะครับผม
何か面白いことがあったら絶対に呼んで。
ก็คือผมจะเอาไปใส่ให้ตัวนี้นะครับสไนเดอร์นะครับ
嘘なんて一度もついたことありません。誰かを騙すなんてことは
โอเค ซึ่งของมันก็ถือว่าอ่อนมากๆเลยนะ
恥じるべきことだと思います。
โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็จะจัดสักประมาณ แพ็คหนึ่งนะครับผม สมมติถ้าได้ของดีแล้วก็
ロード、
อาจจะมาสุ่ม
顔色が優れません。
ให้ตัว วาเนสซ่านะครับผม
壊れませんでしたか？
สายพระนะ แต่คือถ้ามันดวงไม่ดีจริงๆก็จะสุ่มสองรอบเลยนะครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า
私思います。過程より結果が大事だなって。ですよね。
โอเค ผมจะสุ่มกล่องนี้กล่องนี้กล่องหนึ่งแล้วกันนะ ดุย ซ้ายแล้วกัน โอเค ได้แหวน โอ้ แหวนของนักรบนะ คาร์ดวารอยนะ อืม อันนี้ของพระผมมีแล้วนะ ตัวนี้ โอเค ได้เสื้อมานะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ หกดาวมาอันเดียวจริงดิ อันนี้ของคลาสสไนเปอร์นะ ทำไมเกลือจังเลยวะเนี่ย โอเค ได้สี่ดาวมา กล่องแรกคือว่าเกลือมากนะ เรามาสุ่มกล่องนี้ดีกว่า กล่องเฮลก้าก็ได้นะ เผื่อ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวมันเกลือกล่องนี้ดีกว่า ล็อกแซนดีกว่า โอเค ลุย เอาอาวุธมาสักอันหนึ่งนะ เมื่อกี้ทางซ้ายไปน่าจะไม่ดีนะ ทางขวาดีกว่า ฟึบ โอเค รองเท้า ไซเกอร์ โอเค โอเค ได้ดาบมา ของล็อกแซนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นดาบทองนะ เฮ้ย หอกทอง เก็บไปใช้ได้นะครับผม ได้เสื้อมา โอเค เดี๋ยว โอเค นี่ก็ของไซเกอร์เหมือนกันนะ ออฟดีเลย สีม่วงมาอีกสักอัน โอเค รอบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ว่าไม่เกลือเท่าไหร่ ไม่เกลือ ไม่เกลือ ได้หกดาวมาสามชิ้นเลยนะ ได้อาวุธด้วย ถือว่าดีมาก โอเค สามพันเพชร อืม ก็ของที่ได้นี้ก็ นี่นะครับผม ได้ทองมาสองชิ้นนะ ก็ถือว่า หกดาวก็โอเคอยู่ ก็ถือว่า โอเคนะ พอรับได้ เกือบจะเกลือนะครับ ดีนะ แพ็คสอง โอเคนะครับผม ก็ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมกันมานะครับผม ก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม เพื่อผมจะได้มาแนะนำหรือว่า บอกถ้ามีอะไรที่ผมพอช่วยได้ก็จะมาทำคลิปนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ